เรากำลังจะไปวัดลามะกันค่ะ โดยเรียก didi นะคะ จากโรงแรมย่านหวังฟู่จิ้งค่ะ ไปถึงวัดลามะใช้เงิน สามสิบเจ็ด หยวนค่ะ วัดลามะค่ะ วัดองค์ชายสี่หรือยงเหอกงค่ะ สร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิคังซีค่ะ เพื่อใช้เป็นที่ประทับสำหรับพระราชโอรสองค์ที่สี่ ชื่อว่าหยงเจิ้นค่ะ โดยพระองค์ได้พระราชทานพื้นที่ส่วนหนึ่งของวังนี้ให้กับลามะนิกายหมวกเหลืองค่ะ ต่อมาภายหลังที่พระองค์สวรรคตนะคะ จักรพรรดิองค์ใหม่ได้พระราชทานพื้นที่ทั้งหมดของวังให้กับวัดค่ะ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดลามะค่ะ เรามาถึง แปดโมงสี่สิบห้า ค่ะ วัดเปิด เก้าโมงค่ะ พี่ดีดีเขาก็จอดให้อันลงค่ะ หัวแถวค่ะ ต้องไปตามหาหางแถวค่ะ แล้วก็เดินมาต่อแถวค่ะ ท่ามกลางฝนตกค่ะ ฝนตกช่ำ ก่อนจะมาเข้าแถวตรงนี้นะคะ เราต้องไปซื้อตั๋วเข้าก่อนค่ะ ตั๋ว ยี่สิบห้า หยวนค่ะ เขาขายวัตถุมงคลนะคะ เห็นกี่รีวิวว่าคนเยอะจริง ต้องมีของดีอะไรแน่ๆ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก อันนี้คือจุดธูปฟรี ธูปฟรี Thank you. รูปแบบอาคารและศิลปกรรมของวัดนะคะ เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปะแบบจีนฮั่นและทิเบตค่ะ วัดหยงเหอเป็นสถานที่ประสูติของจักรพรรดิเฉียนหลง และในสมัยราชวงศ์ชิงตอนกลางและตอนปลาย วัดหยงเหอถือเป็นวัดพุทธที่มีระดับสูงที่สุดในจักรวรรดิค่ะ และได้มีการบันทึกไว้ค่ะว่า มีการประกอบศาสนพิธีแบบทิเบตครั้งแรกโดยจักรพรรดิเฉียนหลงค่ะ และเราก็มาถึงวิหารว่านฟู่เก๋อหรือวิหารหมื่นสุขค่ะ จัดได้ว่าเป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดของวัดแห่งนี้ค่ะ ภายในนั้นประดิษฐานสมบัติอันล้ำค่าค่ะ คือพระพุทธรูปแบบทิเบตปางยืนค่ะ ซึ่งกินเนสบุ๊กนะคะ ได้บันทึกไว้ว่าเป็นพระไม้แกะสลักจากไม้ต้นใหญ่ค่ะ ต้นเดียวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ค่ะ มีวิหารหนึ่งค่ะที่ไม่ได้ถ่ายมาค่ะ คือตอนแรกที่เขาไปต่อแถวเช่าวัตถุมงคลกันค่ะ ซึ่งอันไม่ได้เช่ามานะคะ เขาเอาไปให้พระค่ะสวดให้พรกันค่ะ อันก็เข้าไปค่ะ ต้องรีบหยิบกระเป๋าตังค์ตัวเองขึ้นไว้เหนือหัวเลยค่ะ เราจะไปต่อภัตตาคาร 金鼎轩 ค่ะ โดยเดินย้อนกลับมาค่ะที่ เอ็ม อาร์ ที ยงเหอกง Lama Temple ค่ะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับหูตงค่ะ ถ้ามาจาก เอ็ม อาร์ ที นะคะ ก็ให้เดินเลี้ยวซ้ายไปค่ะ
อยู่นี่
นั่นสถานีค่ะ
ก็เดิน
เดินไปทางนู้นค่ะ ส่วนเราทางนี้ ข้ามถนนมาค่ะ แล้วก็เดินฝั่งตรงข้ามก็เดินไปทางนู้นค่ะ เราจะเจอร้านกาแฟร้านหนึ่งค่ะ
เดินออกมาแล้ว อันนี้เรียกว่า หูตงค่ะ มี coffee ค่ะ Costa Coffee เป็นถนน หูตงค่ะ
มีสิ่งหนึ่งที่อันอยากจะแนะนำค่ะ เท่าที่ไปมาหลายประเทศนะคะ กาแฟเย็นค่ะ หรือว่าเครื่องดื่มเย็นนะคะ เขาใส่น้ำแข็งน้อยค่ะ จะไม่ใส่น้ำแข็งอัดแน่นแบบฉ่ำแบบประเทศไทยนะคะ แคปปูชิโน่เย็นนะคะ แก้วเล็ก สามสิบสาม หยวนค่ะ ออกจากร้านเดินตรงไปค่ะ เกือบกิโลนะอันว่าถึงแล้วค่ะ 金鼎轩 ค่ะ